ช่อฟอกไอ ช่อผม เป็นผมจริงนี่แหละ อันนี้มันเป็นสีดำใช่ไหม
อ่า
เราจะฟอกให้มันเป็น สีประมาณนี้
อ๋อ
ฟอกไว้แล้วก็ ลงสีดูว่าเฉดสีไหนมันไอ้นั่น มันสามารถลงได้ระดับไหนมันลงได้ระดับไหนมันลงไม่ได้
อืม เดี๋ยวอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะ
อันนี้เป็น 9% ครับ
โอเค แล้วได้ไม่ได้นี่ดูยังไง เดี๋ยวว่าไอ้ผสมไฮโดรเจนแล้วเนี่ย
อันนี้ถ้าได้
แต่ว่าได้แล้วได้แล้วเนี่ย
มันจะเป็นอย่างนี้พี่
จะหนืดหนืด
อันนี้จะเหนืดนิดนึง เราก็เพิ่มไฮโดรเจนเข้าไป
อ๋อแบบว่าอย่าให้มันหนืดไป
ใช่ครับถ้าเหนืดไปแสดงว่า ผงฟอกมันเยอะ
อ๋อโอเค อืม
ไฮโดรเจนเกินไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าให้ผงฟอกมันเกินมันจะทำให้ผมมันขาว
อ๋ออย่าให้ไฮโดรเจนเยอะไป
ใช่
อ๋อคือยกมานี่ต้องแบบไหล
ใช่ เนี่ยมันต้องประมาณนี้เลย
นั่นนะ อ๋อแบบไหลเลย
ใช่ครับ
อ่าโอเค
อันนี้เราก็จะฟอกใส่ฟอยล์ กระดาษฟอยล์
เอาแล้วที่หัวเองอ่ะ
ผมก็ใช้ไอ้ฟอยล์กระดาษฟอยล์เหมือนกันไง
อ๋อ นี่ทำเองก็ได้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อทำคนเดียวเนี่ยนะ
นี่แล้วก็ ใช่ครับผมทำเอง
โอเคอ๋อ
อันนี้เราก็ป้ายเลย
อืม แล้วทิ้งไว้นานไหมอ่ะ
ทิ้งไว้ก็ประมาณ30-40 นาทีครับ แต่เคมีมันทำงานจริงๆแค่45 นาที
อืม
ถ้าเรา อยากได้แบบระดับไหนฟอกถึงสมมุติระดับ2ระดับ3แล้วก็ มาเปิดดูอีกทีเลยประมาณ20 นาทีถึง30 นาทีก็มาเปิดดู ที่จริงมันต้องนวด
เอามาแกะดูว่ามันได้หรือยัง
ใช่ครับ
จริงๆต้องนวดด้วย
ใช่ครับต้องนวดด้วย
นวดเพื่อ
เพื่อให้เคมีอ่ะมันเข้าไปยังเส้นผม สมมติเห็นไหม
อืม
ตรงนี้ มันไม่โดนเลย
อ๋อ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 
มันก็จะเป็นสีดำ
คืออ๋อที่นวดเพราะว่า ให้มัน
ให้มันเข้าไป
เข้าทุกที่
ใช่ครับ
อืม ถ้าเราทาอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันจะ ไม่ทั่ว
ใช่ครับมันไปไม่ถึง
อ๋อไปไม่ถึง
นี่เราต้องดู มันก็ไม่เหมือนใน <laughs> เหมือนเราจับช่ออะไรอย่างนี้มันมีมัดตรงนี้ไงแล้วก็เอาเข้าเท่าที่ได้
อ๋อ อ๋อ
พอทาไปปุ๊บแล้วก็พับเลยครับ
นี่กี่เปอร์เซ็นต์นะ
เก้าครับผม
ก็ แล้วก็ทิ้งไว้กี่นาที
ก็ทิ้งไว้ แต่ของผมอาจจะทิ้งไว้นานๆเลย เพื่อให้เคมีมันทำงานได้เต็มที่
นานนี่คือ45 นาทีเลย
ใช่ครับผม
แล้วช่อนี้อ่ะช่อทดลองเนี่ย
ก็ทิ้งไว้เลยพี่
โอเคเดี๋ยวอีก 15 นาทีค่อยมาดูเปิดดู
ทำทิ้งไว้